สวัสดีนะครับ คุยสบายใต้หมออาร์มนะครับ8เรื่องนะครับที่หมออยากให้คุณได้รู้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำปากกระจับ อ่ะมาที่เรื่องแรกเลย หลายๆคนที่คิดจะทำปากกระจับเนี่ยก็มีแบบที่ตัวเองอยากได้ถูกไหม ผมก็ติดตามคนไข้ก็พบว่ามีคนไข้กลุ่มนึงที่ทำไปแล้วเนี่ยตอนแรกสวยเลยนะแต่ผ่านไปสักประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยทรงหายไปทรงไม่มีก็มีเหมือนตอนแรกสวยทรงสวยทรงชัดพอเวลาผ่านไปแล้วทรงหายกลายเป็นเหมือนไม่ได้ทำก็มีจนสุดท้ายมาตกผลึกที่ว่าในคนไข้กลุ่มที่ปากยุ่ยมากๆเนื้อปากยุ่ยนะยุ่ยคือเป็นร่องๆมากๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำกระจับให้แบบเป็นธรรมชาติแต่แรกได้เราจะต้องทำกระจับชัดไว้หน่อยคือออกแบบให้มันดูชัดหรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนปากตัวเองอ่ะเหมือนนกมาก่อนก็อาจจะไม่มั่นใจในช่วงแรกๆอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปมันเริ่มคลายตัวเริ่มเข้าที่ขึ้นก็เข้าส่งได้แต่ถ้าในกลุ่มคนไข้ที่ปากตึงเนื้อปากแน่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือผมก็จะออกแบบให้เน้นธรรมชาติได้คือมันคลายตัวไม่ได้เยอะเท่าไงนึกออกไหมแล้วมากไปกว่านั้นครับผมเวลาผมออกแบบเนี่ยเราก็ไม่ใช่ออกแบบแบบเหมือนกันทุกเคสอะเวลาผมประเมินหรือผมพิจารณาดูเนี่ยผมก็ต้องดูแต่ละเคสว่า1คือคนไข้ชอบแบบไหน2คือเขาเป็นสไตล์แบบไหน3คือเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรหมออาร์มก็ต้องทำเน้นให้กระจับเนี่ยมันดูธรรมชาติในแต่ละคนนะครับผลการรักษารูปทรงปากที่ออกแบบมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ว่าแต่ใครต่อใครที่อยู่รอบตัวคุณน่ะก็จะปากกระจับที่เหมือนคุณคุณจะได้ปากที่ไม่เหมือนใครแต่ใครต่อใครก็อยากจะมีปากที่เหมือนคุณข้อที่2คือเรื่องของการเย็บแผล นะครับหลายๆคนคือทำกับหมอไปเนี่ยประเด็นหลักๆคือพอไปตัดไหมที่อื่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าตัดยากหน่อยคือเทคนิคของหมอในการเย็บแผลเนี่ยคือหมอเย็บแผลแบบเขาเรียกภาษาทางการแพทย์คือเย็บแบบ continue คือเย็บแบบไม่ได้ล็อกปมแล้วเย็บแบบไหมค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับเหตุผลก็คือผมต้องการให้แผลเนี่ยมันเชื่อมสมานกันได้ดีและหายไวอันนี้ข้อแรกก่อนเนาะแล้วก็ข้อที่2ก็คือผมตั้งใจที่ว่าที่จะทำให้ตัวผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันมีไตหรือมีพังผืดเกิดน้อยลงผมมาลองมาทุกเทคนิคแล้วผมรู้สึกว่าเทคนิคการเย็บแผลแบบcontinue เนี่ยมันช่วยให้โอกาสเกิดไตเกิดพังผืดเกิดน้อยลงได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันทำให้แผลเนี่ยโอกาสแผลแยกหรือแผลปริเนี่ยมันน้อยกว่าการที่จะเย็บแผล continue ได้และทำให้แผลมันเนียนแล้วเนื้อปากมันไม่เกินเนี่ยมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าไงเล็มหรือตัดแต่งเนื้อเยื่อให้มันพอดีจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาผ่าตัดนานกว่าแต่โดยภาพรวมก็คือมันก็ส่งผลทำให้ในเคสที่หมอทำผ่าตัดไปเนี่ยหมอก็มีโอกาสได้ follow คนไข้นะโอกาสเกิดไตที่ปากก็น้อยลงแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่เจอนะคือยังไงมันก็เจอเวลาเราผ่าตัดปากไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนการสร้างบาดแผลให้เกิดขึ้นที่ปากถูกไหมพอมีบาดแผลเกิดขึ้นพอแผลมันสมานยังไงยังไงก็เกิดไตแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เทคนิคที่เหมาะสมในการผ่าตัดนะมันก็ทำให้ไตต่างๆมันเกิดน้อยลง แต่ยังไงก็แล้วแต่มันมาจากผมอะครึ่งหนึ่ง ในผลลัพธ์ที่ดีนะ อีกครึ่งหนึ่งสำคัญมากๆอยู่ที่คนไข้เลยว่าจะดูแลตัวเองได้ดีไหม จะนวดปากได้สม่ำเสมอไหมนะครับ แล้วก็มา follow up ครบเดือนหนึ่ง3เดือนหรือเปล่า เพราะถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย งานของหมอเนี่ยมีไหมที่แบบเจอไตแบบเยอะๆก็มี ก็ยังมีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แต่พอครบเดือนหนึ่งแล้วมา follow up กัน เราก็สอนวิธีการนวดปากไป อาการต่างๆก็จะดีขึ้น คนไข้ก็ดีขึ้น ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการ balance เนื้อปาก เคยเห็นไหมครับ เวลาที่หลังทำปากมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าปากของคุณไม่เป็นทรง แล้วมากกว่านั้นก็คือเนื้อปากมันกลายเป็น2สี ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้ เห็นไหมนะ มีสีเข้มสีหนึ่ง สีอ่อนสีหนึ่งเห็นไหม อันนี้พูดถึงปากบนนะ ไม่เกี่ยวกับปากล่างนะจ๊ะที่รัก โดยปกติเนี่ยปากจะเป็นกี่สี โดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเห็นปากหมอไหม ก็จะมีสีเดียวใช่ไหม คือปกติเนื้อปากที่อยู่ด้านในมันก็ควรจะอยู่ด้านในใช่ไหม แต่เคสเนี้ยครับเหตุผลที่เป็น2สีเพราะว่าเนื้อปากด้านในอ่ะมันปลิ้นออกมาอยู่ด้านนอก ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวแล้วเกิดจากอะไรทำไมเนื้อปากมันปลิ้นได้ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราตัดแต่งปากกระจับเนี่ยเราจะลงแผลตรงกลางระหว่างเนื้อระหว่าง2สีนี้ถูกไหมแต่โดยส่วนใหญ่อะเวลาหมอทำปากกระจับที่เขามีประสบการณ์จริงๆเนี่ยเขาก็จะทำการ balance เนื้อปาก คำว่า balance เนื้อปากก็คือกะเนื้อปากด้านนอกกับข้างในอ่ะตัดออกให้มันพอๆกันให้มันเท่ากันแล้วพอเย็บแผลมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีแล้วอย่างนี้หมอคะปากสองสีเนี่ยหมอแก้ยังไงคะผมก็เข้าไปตัดเนื้อข้างในให้มันเพิ่มขึ้นไงคือเอาเนื้อสีชมพูเนี่ยตัดออกไปแล้วก็ balance เนื้อใหม่นะฮะผลลัพธ์ที่ออกมาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างก็ให้ดูนี่คืองานแก้ไขนะครับเห็นไหมรูปบนนะครับคือรูปก่อนทำรูปล่างเนี่ยคือรูปหลังทำเห็นไหมคือถามว่าออกมาเป็นยังไงบ้างก็ดีกว่าที่หมอคิดเยอะมากเลยนะสังเกตเห็นไหมว่าสีของปากตอนนี้กลายเป็นสีเดียวแล้วนะก็กลับมาสู่ธรรมชาติที่ควรจะเป็นนะครับเนาะสีเดิมที่มันเป็นสีอ่อนก็ถูกทำให้มันอยู่ด้านในโดยปกติรวมถึงโครงสร้างต่างๆก็ถูกการจัดเรียงกล้ามเนื้อจัดเรียงเนื้อเยื่อใหม่จนกลับเข้าที่เข้าทางของมันอันที่4ก็คือเรื่องของการคลายตัวของปาก คำว่าคลายตัวคืออะไรเวลาหมอตัดแต่งปากกระจับไปมันก็ทำให้เกิดแผลขึ้นใช่ไหม ร่างกายพอรู้ตัวว่าเฮ้ยปากมันบางลงเว้ยปากมันทรงไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ต้องพยายามทำให้ปากของคุณกลับมาเป็นทรงเก่า นึกออกปะเพราะเขาต้องการรักษาสมดุลของร่างกายเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกแบบ ปากกระจับเนี่ยก็ต้องออกแบบเผื่อมันคลายตัวด้วยเผื่อมันคืนรูปด้วยเพราะฉะนั้นหลังทำใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะดูบางสุดท้ายแล้วในเวลาที่มันผ่านไป2เดือน3เดือนคุณนวดปากพอมันเริ่มคลายตัวเนี่ยมันก็จะเข้าทรงเพราะฉะนั้นปากอ่ะหลายๆคนถามหมอว่าเอ๊ะหมอครับปากกระจับเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นทรงแบบเท่าเดิมมันจะคงทรงได้แล้วไม่เปลี่ยนทรงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับคำตอบของหมอก็คือเอาชัวร์สุดนะคือประมาณ6เดือนคือมันจะไม่คืนรูปไปกว่านี้แล้วถ้า6เดือนเนี่ยอยู่ทรงแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นไม่เปลี่ยนข้อที่5ก็คือว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าหนูอยากจะผ่าตัดหนูจะต้องแบบเตรียมตัวยังไงคะหมอ ง่ายที่สุดเลยนะก็คือนอนหลับให้เพียงพอนะฮะทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับนะที่สำคัญที่หมอเน้นย้ำเลยนะฮะก็คือวิตามินซีนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยงดนะคะที่รักงดก่อนผ่าตัด2อาทิตย์ถามว่าทำไมต้องงดปากมันเป็นอวัยวะที่เลือดมาเลี้ยงเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาผ่าตัดตัดปากเข้าไปตรงๆเนี่ยเลือดพุ่งก็มีนะนึกออกมาเลือดออกเยอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากที่เราจะต้องห้ามเลือดให้ออกให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เวลาเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยพอเลือดออกน้อยเนี่ยมันผ่าง่ายแล้วมันสามารถกะเนื้อปากคุณได้พอดีและมากไปกว่านั้นก็คือว่าหลังทำมันบวมช้ำน้อยมันกลับมาสู่สภาพปกติได้เร็วแอลกอฮอล์ทำให้ยาชาออกฤทธิ์ได้น้อยลงพอยาชาออกฤทธิ์ได้น้อยลงปั๊บ หนึ่งก็คือมันก็จะห้ามเลือดคุณไม่ค่อยได้ไงฮะเลือดก็เลยออกเยอะมากไปกว่านั้นคือเวลาคุณผ่าตัดปากกระจับเนี่ยคุณก็จะปวดกว่าชาวบ้านเขาเพราะมันออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่หมอก็ต้องเพิ่มยาพอเพิ่มยาแล้วเป็นไงปากก็บวมขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมหมอถึงให้งดแอลกอฮอล์งดวิตามินแล้วหลังผ่าตัดมีอะไรบ้าง เราจะมีการให้ add กรุ๊ปไลน์อีกกรุ๊ปหนึ่งที่เป็นไลน์สำหรับติดตามอาการคือจะมีทีมงานที่ดูแลคุณเป็นทีมงานผู้ช่วยเราจะบอกคุณเองว่าต้องทำอะไรแล้วคุณก็แค่ทำตามเราประคบเย็น48ชั่วโมงถึง72ชั่วโมงหลังผ่าตัดนอนหัวสูงถูกไหมทานน้ำมะพร้าวทานพวกใบบัวบกแคปซูลอะไรเงี้ย2เม็ด3เวลานะครับนะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงที่ว่าทำแผลแบบไหนทำยังไง4วันถ้าเกิดปากเริ่มลอกทำยังไงคือมีคนบอกหมดไม่ต้องกังวลอันนั้นเป็นเรื่องที่ดูแลหลังผ่าตัดแล้วตัดไหมครบ10วันแล้วหลังตอนวันมาตัดไหมครบ10วันเนี่ยก็จะมีทีมงานหมอที่ตัดไหมให้คุณเนี่ยอธิบายให้คุณฟังอีกทีว่า ถ้ากลับไปบ้านแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มนวดปากเมื่อไหร่แล้วนวดปากวันหนึ่งกี่รอบรอบหนึ่งกี่นาทีจะมีคนสอนคุณตลอดทางที่คุณผ่าตัดไปเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสบายใจได้เรื่องของการประเมินคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องปาก ต้องการรับการแก้ไขแล้วกันนะคือช่วงหลังเนี่ยผมทำเคสแก้เยอะเยอะแบบเยอะมากโดยปกติครับเวลาที่คุณเป็นเคสแก้ไขเนาะแล้วคุณอยากจะเข้ามาแก้ไขกับคลินิกของหมอเนี่ยหรือคลินิกอื่นๆเนี่ยข้อมูลที่คุณต้องเตรียมเลยนะผมแนะนำเลยนะอันนี้พูดถึงกับคนไข้ด้วยนะหลักๆเลยนะอันแรกก็คือรูปนะครับรูปของปากคุณเดิมๆเลยอะเดิมๆเลยอันที่2ก็คือรูปหลังจากทำครั้งแรกที่คุณผ่าตัดไปแล้วมันมีประเด็นนะครับนะก็คือเอารูปนั้นนะมาให้หมอดูด้วยจะได้ประเมินดูได้ว่าคุณหมอที่คนเดิมที่เขาทำเนี่ยเขาทำเทคนิคแบบไหนเย็บแบบไหนนะครับแล้วเขาตัดแต่งเนื้อปากคุณไปเยอะแค่ไหนประวัติก็สำคัญคือ1คือผ่าตัดมานานหรือยังนะครับเนาะแล้วก็หลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยคุณนวดปากสม่ำเสมอไหมนะครับมีคนสอนให้นวดหรือเปล่าหรือถ้าคุณผ่าตัดมาหลายครั้งเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยทำไปเมื่อไหร่ทำที่ไหนแล้วก็หลังจากทำไปแล้วเนี่ยดูแลตัวเองแบบไหนนึกออกไหมครับคือข้อมูลพวกนี้มีผลทำให้ หมอประเมินแนวทางในการรักษาแตกต่างกัน สุดท้ายงานแก้เนี่ยถ้าแก้เลยในเวลาที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยผลการรักษาอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณอยากได้ก็ได้นะ บางครั้งก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน บางครั้งก็ต้องช้าๆแล้วได้พร้าเล่มงาม ที่ข้อสุดท้ายนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของผลลัพธ์ที่ออกมาดีเนี่ยมันคือการคุยและปรับความเข้าใจให้ตรงกันหมอจะทำให้คนไข้เนี่ยสวยแบบสวยเป๊ะทุกคนและเหมือนในรีวิวทุกคนเลย แต่ประเด็นก็คือมันมีเหตุผลบางอย่างที่มันอาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะทำให้ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ตรงกับรีวิวทั้งหมดนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของคนไข้เอง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปากของคนไข้เอง คุณนึกออกไหมคนไข้อยากได้9แต่หมอทำได้7อ่ะแต่ถ้าเราไม่คุยกันแล้วไม่เคลียร์ให้เข้าใจกันอ่ะแล้วสุดท้ายพอออกมาได้7อ่ะคุณว่าคุณ happy ป่ะ คุณก็ไม่ happy หรอกเพราะว่าคุณรู้สึกว่าอ้าวแล้วไหนรีวิวหมอได้ประมาณนี้ทำไมไม่เหมือนคะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจับเข่าคุยกันให้มันเข้าใจตรงกันว่าโอเคโอเคนะผมคงไม่สามารถปรับให้ขึ้นมาได้9ได้นะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าได้ประมาณ8เนี่ยคนไข้ happy ไหมคนไข้โอเคไหมถ้าโอเคก็จับมือเข้าห้องผ่าตัดด้วยกันถ้าไม่โอเคก็ไม่มีปัญหานะผมก็มักจะให้คนไข้เนี่ยหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเพราะว่าผมคิดว่าการผ่าตัดปากกระจับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะใจร้อนนึกออกไหมโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนที่หาข้อมูลมาน้อยเนี่ยผมอยากให้หาข้อมูลเพิ่มเยอะๆเพราะตัดปากกระจับ ตัดจริงๆก็อยากตัดแค่ครั้งเดียวจบถูกไหม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย